สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้ออยากจะมาทำคลิปให้กำลังใจสำหรับทุกคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองแต่เกิดมาชีวิตเรามีความที่แบบต้นทุนต่ำนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านการเงินการศึกษา หรือแม้แต่ข้อจำกัดทางสุขภาพร่างกายนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็พี่อ้อก็เข้าใจดีว่ามันอาจจะยากลำบากกว่าคนอื่นนะคะ ไม่ได้อาจแหละ มันยากลำบากกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าพี่อ้อเองก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่ด้อยโอกาสนะคะ มีความต้องต่อสู้กับชีวิตมามากพอสมควรนะคะ แล้วก็เข้าใจดีว่าการที่เราอะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในสังคมที่เราอยู่ที่เราเป็นนะคะ มันจะทำให้เราอะยุ่งยากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วเราก็จะต้องใช้ความอดทนมากกว่าคนอื่นนะคะ แต่ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เราเกิดมาเนี่ยทุกคนนะคะ เรามีคุณค่าในแบบของตัวเราเองนะคะ เรามีความพิเศษในตัวของเราเองนะคะ ซึ่งบางทีอะเราอาจจะมีน้อยกว่าคนอื่น ก็แสดงว่าเราเกิดมาเนี่ย เราคงต้องเก่งมากพอเขาเลยให้โจทย์ที่ยากเรามานะคะ แล้วถ้าเกิดเราอะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ เราก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคนที่แบบเขามีอะไรคล้ายๆเรานะคะ ให้เขาลุกขึ้นสู้นะคะในทางที่ดีนะคะ ซึ่งเราก็เกิดมาเราได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับการกระทำดีๆ แม้ว่ามันจะมากหรือน้อย ก็ถือว่าเราอะได้พยายามที่จะพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะว่าเชื่อมั่นในตัวเอง อย่ายอมแพ้นะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ขอแต่ว่าเราอย่าหยุดที่จะพยายามนะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ